สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีข่าวอัปเดตล่าสุดของเทพน้ำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ขอ spoil ก่อนนิดนึงเลยว่าอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับใครบางคนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับใครบางคนเช่นกันครับ มาที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็คือสกิล ulti ของเทพน้ำนะครับ ที่มีการเข้าสู่สถานะ buff เพื่อ buff โบนัส damage ให้กับเพื่อนๆทุกคนในทีมนะครับ โดยคิด stack จากเลือดที่เปลี่ยนไปของทุกคนในทีม ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ stack จะสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 450 stack นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างยากจริงๆ โดยเฉพาะ C0 จากตรงนี้นะครับเขาจะมีการลดจำนวนลงครับ ให้เหลือเพียงแค่ 300 stack เท่านั้นเอง แต่จะมีการเพิ่มจำนวน buff ที่ทำได้ในแต่ละ stack ขึ้นมาครับ โดยที่จากเดิมเลเวล 10 เนี่ยจะอยู่ที่ 0.22 ต่อ stack นะครับ เปลี่ยนเป็น 0.25 ต่อ stack ครับ ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบจำนวน buff ที่ทำได้เมื่อครบสูงสุด stack นะครับ จะได้ดังนี้ครับ จะเห็นว่าเดิมทีเนี่ยที่ stack สูงสุดเนี่ยเราจะได้ถึง 99%นะครับ แต่หลังจากเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะเหลือเพียง 75%ครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่จะได้สูงสุด 450 stack ในเมื่อก่อนเนี่ยมันทำได้ยากมากพอสมควรนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้มีการคำนวณ damage คร่าวๆของเทพน้ำให้ฟังกันนะครับ ผมก็จะคิดไว้อยู่ประมาณที่ 300 stack เนี่ยแหละ เมื่อ 300 stack ก่อนหน้านี้เราจะได้ buff เพียงแค่ 66%ครับ แต่ในตอนนี้มันกลายเป็น 75%ครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นการ nerf ขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราอาจทำไม่ได้ 450 stack จริงๆ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะทำได้อยู่ที่ประมาณ 300 stack ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นการ buff เรา เพราะว่าเราจะได้จำนวนการ buff ที่มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง อีกทั้งก่อนหน้านี้นะครับผมเคยบอกไปว่าเทพน้ำเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องฟื้นฟูพลังงานใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสกิล ulti ค่าพลังงานที่ใช้นะครับจะอยู่ที่ 70 ตอนนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนเป็น 60 นะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีเลยเพราะว่า ER ที่เราต้องใช้ลงเนี่ยก็จะสามารถลดลงมาได้นะครับโดยที่ 1 น้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณที่ 170 ครับในขณะที่ 2 น้ำเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 130 140 ได้ครับซึ่งถือว่าปั้นง่ายขึ้นมามากๆเลยนะครับอีกข้อหนึ่งเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ cooldown สกิล ulti ครับตรงนี้มีการลดลงมาจาก 18 วิเหลือ 15 วิครับแต่ระยะเวลา buff ของ ulti ก็ยังคงเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ 18 วิ และในเรื่องที่ 2 นะครับก็จะสอดคล้องกับข้อแรกด้วยจากสกิลธาตุนะครับที่มีการเรียก summon มาโจมตีนั่นเองครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเวลาที่น้องๆ 3 ตัวทำการโจมตีมันจะมีการหักเลือดของทุกคนในทีมมาใช้ใช่ไหมครับตรงนี้นี่เองเขาจะมีการเพิ่มจำนวนเลือดที่หักไปด้วยโดยผมจะขอพูดเป็นแบบรวมๆนะครับว่าเราจะสามารถลดเลือดจากน้องๆ 3 ตัวได้เยอะขึ้นถึงประมาณ 30% เลยครับซึ่งนั่นก็แปลว่าเราจะสามารถเก็บ stack จาก ulti ได้ไวขึ้นอีกด้วยครับต่อมามาดูในเรื่องของกลุ่มดาวกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะถือเป็นข่าวร้ายของคนที่อยากจะเล่นเทพนะเป็น main DPS กันเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามีการสลับกันระหว่างกลุ่มดาว C2 กับกลุ่มดาว C6 ครับเพราะเดิมทีเนี่ยกลุ่มดาว C2 เราจะสามารถให้เทพน้ำมาตีในสนามได้ 7 ครั้งใช่ไหมครับซึ่งทำ damage ค่อนข้างสูงตรงนี้นะครับสลับไปอยู่ในกลุ่มดาวของ C6 แทนดังนั้นใครที่อยากจะนำเทพน้ำมาเป็น main DPS เนี่ยอาจจะต้องเปิดไปไกลถึง C6 กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากจะปั้นเทพน้ำไปเป็นตัวละคร buffer ให้กับทีมนะครับ เพราะเดิมทีเนี่ยกลุ่มดาว C6 จะทำให้เทพน้ำสามารถเก็บ stack จาก ulti ได้ไวถึง 3 เท่าเลยนะครับ และส่วนที่เกินมาจาก stack ที่ครบแล้วเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของเทพน้ำซึ่งก็จะส่งผลให้ damage ของเทพน้ำที่มาจาก summon เนี่ยแรงขึ้นด้วยครับ ตรงนี้จะถูกย้ายมาอยู่ที่ C2 แทนนะครับ และไม่เพียงเท่านี้นะครับยังมีการสลับกันระหว่างกลุ่มดาว C3 กับ C5 ด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย C3 จะเป็นการเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุใช่ไหมครับที่จะทำให้น้องๆ summon เนี่ยแรงขึ้น และ C5 เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลของสกิล ulti นะครับที่จะทำให้ buff ของเราเนี่ยมัน buff ได้เยอะขึ้นแรงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีการสลับกันด้วยระหว่าง C3 กับ C5 ซึ่งจากที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางหมีเขาเนี่ยจะพยายามทำให้เทพน้ำเนี่ยเป็นตัวละครไปทาง buff มากขึ้นนะครับซึ่งจากทั้งหมดที่ฟังมานะครับผมคิดว่าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจบ้างนะครับว่าเอ๊แล้วอย่างเงี้ยเทพน้ำยังจำเป็นต้องใช้หมออยู่ไหมยังจำเป็นต้องใช้ตัวละคร heal อยู่ไหมสำหรับผมนะครับผมคิดว่าการที่เขาลด stack ลงมาจาก 450 เหลือ 300 เนี่ย มันอาจจะทำให้เราสามารถไปถึงตรงจุดนั้นได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับผมว่ามันก็ยังอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้หมออยู่ดีนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเริ่มต้น rotation ด้วยการเปิดด้วยตัวละคร buff แปะน้ำแปะอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ buff ให้เรียบร้อยก่อนที่จะสลับมาเป็นที่ตัวละครอย่าง Main DPS นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 6-8 วิอยู่แล้วซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเทพน้ำเนี่ยก็มีการปล่อย summon ออกมามาลดเลือดทุกคนใช่ไหมครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าก่อนหน้านี้สมมุติว่าเราอาจจะลดเลือดไปได้ประมาณ 20 25 30% เนี่ย มันก็จะกลายเป็น 40 50% ถูกไหมครับซึ่งอันนี้เราลดเลือดทุกคนเท่าๆกันดังนั้นเนี่ยถ้าคิดอยู่ที่ 30% คูณ 4 เราจะอยู่ที่ประมาณ120 stack ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ถึง300เนาะ แต่ว่าพอ buff มาแล้วเนี่ยเป็น 40-50% เนี่ยเราจะได้ประมาณ 160 ถึง 200 กันเลยทีเดียวซึ่งถ้าเกิดเราใช้ตัวละครอย่างหมอไป มากด heal ก่อนที่จะสลับไปตัว main DPS เนี่ยมันจะทำให้เลือดของทุกคนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเกือบเต็มหรือบางตัวนี่คือเต็มเลยใช่ไหมครับเราก็จะเหมือนคูณ2ไปเลยนะครับจาก150 160เนี่ยก็จะกลายเป็น300ไปเลยฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ายังไงตัวละครอย่างหมอไปก็ยังถือว่าช่วยเราได้ดีอยู่นะครับในกลุ่มดาวของ C0 แต่สำหรับการนำ C6 มาอยู่ที่ C2 เนี่ยผมคิดว่าก่อนหน้านี้มันดีมากๆเลยนะครับตอนที่ stack มันสูงสุดอยู่ที่450เนี่ยแต่พอมันลดเหลือ300 stack เนี่ยผมดูว่าการไปถึง300มันไม่ได้ยากขนาดนั้นบวกกับเขาอะ buff ตัวละคร summon ให้ลดเลือดเรามากขึ้นอีกเนี่ยมันเหมือนมันช่วยเราค่อนข้างเยอะแล้วการที่เราจะได้300 stack เนี่ยมันดูไม่ยากมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปลด C2 อ่ะมันได้เร็วขึ้น3เท่าก็จริงแต่ว่าผมว่ามันก็ อาจจะไม่ได้ช่วยเราขนาดนั้น มันอาจจะลดความจำเป็นในการใช้หมอน้อยลงหน่อยนึงอะครับ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วถ้าเราเล่นกับเทพน้ำเราต้องพยายาม เลี้ยงเลือดทุกคนในทีมให้เกิน 50% อยู่ดี เพราะเป็น passive ของตัวละคร passive ของ skill ธาตุนะครับ ที่น้องๆ summon 3 ตัวเนี่ยจะตีแรงถ้าเกิดดูดเลือดได้ครบทุกตัวนะครับ ซึ่งสาระข้อมูลวันนี้เนี่ยก็หมดลงเท่านี้นะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่วางแผนจะปั้นและเปิดตัวเทพน้ำกันนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือคอมเมนต์ถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ข้างล่างนี่เลยนะครับ ผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลยครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับ